วันนี้นัทก็มีทรงผมถักเปียเก๋ๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคย ไปชมกันเลยค่ะ ถ้าไม่อยากผมร่วงให้เลิกทำแบบนี้นะคะ วิธีที่เราสระผมก็คือเราจะเทแชมพูลงบนศีรษะโดยตรง รู้ไหมคะว่าพฤติกรรมแบบนี้ เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมร่วงได้เลยนะคะ เพราะว่าสารเคมีจากแชมพู จะไปติดอยู่ที่หนังศีรษะ และก็อาจตกค้าง จนทำให้หนังศีรษะระคายเคือง วิธีการที่ถูกต้องควรจะเทแชมพูลงบนฝ่ามือแล้วขยี้เบาๆ ตีฟองก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาสระที่ผมของเราจะทำให้สารเคมีสัมผัสกับศีรษะเราน้อยลงนะคะ ลองทำวิธีนี้ดูค่ะ ขั้นตอนในการทำผมนะคะ เราจะแบ่งผมจากด้านข้างมาแบบนี้1ช่อ จากนั้นถักเปีย3ธรรมดาจนสุดความยาว แล้วก็มัดยางมัดผมไว้ก่อน ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ พอทำเสร็จแล้วทั้งสองข้างเราจะมาเริ่มทำข้างใดข้างหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ เราจะหยิบผมจากด้านบนนะคะ ช่อเล็กๆ แล้วก็เอามาสอดลงในช่อเปียค่ะ ช่อเปียนะคะ ทุกคนทำแบบนี้นะคะ ไปจนถึงช่วงกลางศีรษะด้านหลัง แล้วก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างอีกเช่นเคยค่ะ จากนั้นพอทำเสร็จแล้วทั้งสองข้างจะได้แบบนี้ค่ะทุกคน ต่อมาเราจะมาหยิบผมอีกหนึ่งช่อด้านล่างทำเหมือนกันกับครั้งแรกเลยนะคะ ถักเปียก่อนทั้งสองข้าง ได้เปียทั้งสองข้างแล้วทำเหมือนเดิมค่ะ โดยใช้ผมที่สอดลงทีแรกนะคะ แล้วก็จะมาสอดลงนะคะ ในเปียช่อที่สองค่ะทำเหมือนกันอีกเช่นเคยทั้งสองข้างนะคะ พอเสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเอาเปียนะคะ มามัดกันแบบนี้ ช่อบน ช่อล่างนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้หรือว่ากิฟโบสวยๆนะคะ อันเล็กๆค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะทุกคน ต่อมาเป็นแบบที่2เราจะรวบทั้งหมดเลยมาไว้ข้างหลังแบบนี้แล้วก็มัดค่ะจากนั้นเราจะทำโบเล็กๆโดยการแบ่งช่อผมจากด้านข้างนะคะ ช่อเล็กๆแล้วก็หมุนพันเกลียวนะคะ หมุนพันธรรมดาค่ะ แล้วก็สอดลงไปยางมัดผมนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ ก็จะได้โบสวยๆน่ารักน่ารัก แล้วก็ติดเครื่องประดับได้เลยนะคะ เป็นอันว่าผมทรงนี้ก็เสร็จเพียงเท่านี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ลองทำกันดูค่ะ
สำหรับทรงผมนี้นัทหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Nat Beauty เป็นกำลังใจให้นัทด้วยค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ